สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าจ๋าก็อยู่ที่วัดอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่นี่จุดไฮไลท์ก็คือ โบสถ์ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีความงดงามนะคะ ทั้งเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ ซึ่งถ้าเราจะขึ้นไปด้านบนเราก็สามารถที่จะมองเห็นเป็นอ่าวประจวบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนอกจากโบสถ์ไม้สัก แล้วก็มีเราขึ้นไปชมวิว แล้วก็มีพระนอนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำพระนอนนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่ข้างใน เดี๋ยวป้าจ๋าจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ มาค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวป้าจ๋าจะพาทุกคนไปชมความงามของโบสถ์ไม้สักด้านในกันนะคะ แต่ว่าน่าจะเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่1 มกรานะคือปีใหม่ ก็มีชาวบ้านนะคะ ก็นำอาหารแล้วก็น่าจะ ฟังเขาเรียกอะไรพระน่าจะให้พรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็รับพรจากพระเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีโรงทานให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ใครที่ว่ามาที่วัดแห่งนี้เขาก็จะมีโรงทานมีข้าวมีเป็นพวกเครื่องดื่มอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่ด้านล่าง ตอนนี้เรา ยังไม่แน่ใจนะคะว่าพระนอนอยู่ตรงไหน แต่ว่าความงามของไม้สักเราเคยไปดูโบสถ์ไม้ตาลใช่ป่ะเราก็ว่าสวยแล้วนะที่นี่เป็นโบสถ์ไม้สักดูความประณีตแล้วก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ สามสิ่งที่ถ้ามาที่วัดอ่าวน้อยแล้วก็ควรที่จะต้องทำนะเพราะก็จะเขียนเป็นป้ายติดไว้นะว่ามาที่นี่เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็อันดับแรกก็คือ ไหว้พระนอนนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไหว้พระนอนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เป็นถ้ำนะคะ ก็ไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนะคะ แล้วก็มีขอพรพระหยกเมื่อสักครู่เราก็ได้เป็นพระนะพระเป็นรูปปั้นแล้วก็เป็นหยกนะคะ ด้านในเมื่อกี้เราก็ไหว้ไปแล้ว พระหยกก็อยู่ในโบสถ์ไม้สักอันนี้เราก็เสร็จไป2ภารกิจเหลือ ไปไหว้พระนอนกันนะคะ ที่ถ้ำพระนอนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปที่ถ้ำพระนอนเราก็จะแวะให้อาหารปลาด้านหน้าก่อนนะคะ จะไม่มีเหรียญใช่ไหมเราก็ เราเข้าใจว่าเราเข้าใจอย่างนี้เราถามว่าไม่มีเหรียญใช่ไหม เราสองคน ปลาดุกเหรอ เยอะมาก เยอะมาก ทำบุญแล้วก็ต้องทำทาน เพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดี ของปีนี้ปีใหม่ บริเวณตรงนี้นะคะอยู่ด้านข้างของโบสถ์ไม้สักก็จะมีร้านค้านะคะ ตรงนี้เขาก็ให้เรากินฟรีค่ะ ถ้าใครสามารถที่จะไปหยิบได้เลย แล้วก็มีลาบด้วย
อันนี้ใช่ไหมเล็ก
แล้วก็ได้มานะคะ ข้าวหนึ่งกล่องกับน้ำหนึ่งขวดแล้วก็ยังมีอีกเยอะนะคะ แต่ก็คือได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ทีนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่วัดถ้ำพระนอน ไม่ใช่วัดสิขึ้นถ้ำพระนอนนะคะ วัดอ่าวน้อย บางครั้งเรามาเรา ไป ในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไป เราก็จะไม่ทราบว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ก็วัดอ่าวน้อยก็ดีนะเขาจะเขียนติดไว้ว่าถ้ามาที่นี่สิ่งที่เขามักจะทำกันน่ะ ก็ต้องทำกันก็คือไม่ได้เป็นการบังคับอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเขาจะบอกว่าถ้ามาถึงแล้วก็ น่าจะต้องทำอย่างนี้นะในเพื่อความเป็นสิริมงคลในวัดมีอะไรที่เราจะต้องนักท่องเที่ยวมาบางทีเขาก็ไม่ทราบ ยังหอบเลย โอเคค่ะเดี๋ยวไปไหว้พระนอนกัน เรากินหมึกกินกุ้ง ไปหลายตัววันนี้เราต้องมาเผาผลาญเอาคอเลสเตอรอลออกจากร่างกาย เวลามองจากข้างล่างนะเราก็จะเห็นเหมือน จุดสูงสุดอะแล้วมันดูไม่ไกล แต่มันอาจจะไม่ได้ชันอย่างนี้นะ อาจจะเป็นในแนวแบบนี้ ถึงแล้ว ตรงนี้อยู่ในนี้ใช่ไหมคะพระ
ครับผมลงไปในนั้น ประมาณ300-400 เมตร 300 เมตร
อ๋อยังไปอีก
ไม่ต้อง เดินมันตัดพอถึงโน้นก็ ไปกลับก็ ประมาณ300 เมตร
โอเคขอบคุณค่ะ จะเป็นจริงแล้ว เขาก็จะมีไฟนะให้เรา จะได้เดินได้สะดวกไม่มีอันตราย มองเห็นเส้นทางชัดเจน พระพุทธไสยาสน์ ในถ้ำก็เป็นห้องโถงเป็นโถงกว้างนะเป็นโถงกว้าง ก็คือในถ้ำพระนอนนะก็จะมีอยู่เป็นโถงนะคะเป็นห้องโถงกว้างๆอยู่3ห้องที่เราเข้ามานะคะ ห้องแรกก็จะเป็นพระนอนที่2โถงที่2ก็จะเป็นพระนอนส่วนโถงที่3ตรงนี้จะกว้างมากก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะเป็นพระรูปประดิษฐานอยู่ด้านบนค่ะ แต่พูดถึงมันก็ไม่ได้ไกลนะตอนแรกคิดว่ามันจะไกลกว่านี้แต่ก็โอเคค่ะเดินได้สบายเด็กๆก็ยังเดินขึ้นกันได้ ผู้สูงวัยอย่างเราก็ ค่อยๆเดิน และสำหรับคลิปนี้ของป้าจ๋านะคะวัดอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ป้าจ๋าก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะรวมถึง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย